สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูวุ้นแบบสไตล์ญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูวุ้นชาเขียวค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าใครเคยไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเมนูขนมตบท้ายใช่ป่ะ ก็จะมีวุ้นที่ทานกับถั่วแดง หรือว่าทานกับไอติมชาเขียวอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากลองทำเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำวุ้นชาเขียวกันค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทราย ผงชาเขียว ผงเจลาติน และผงวุ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำวุ้นชาเขียวกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ แนนนำหม้อมาหนึ่งใบนะคะ ใส่น้ำค่ะ อันนี้แนนเปิดไฟไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะต้มแค่ให้น้ำมันพออุ่นๆ มีควันขึ้นนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะคะ น้ำตาลทราย ใส่ตัวผงชาเขียวลงไป แล้วก็ผงวุ้นค่ะ ผงเจลาตินเก็บไว้ก่อนนะคะ ไว้ใส่ที่หลังสุดเลย อันนี้คนๆให้น้ำตาลทราย ให้ตัวผงชาเขียวผงวุ้นเนี่ยมันเข้ากับน้ำตาลทรายนะคะ พอเวลานำไปเทลงไปในน้ำใช่ป่ะ มันจะได้ละลายง่ายๆ ถ้าเราเทแบบแยกๆลงไปอ่ะ มันก็จะละลายยากกว่าค่ะ เนี่ย คนให้เข้ากันแค่นี้เอง เดี๋ยวเรารอให้น้ำร้อนแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ สำหรับตัวผงเจลาตินนะคะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง เพราะว่าเจลาตินอ่ะมันไม่ต้องการที่ให้น้ำเดือดมากๆ แล้วค่อยใส่มันแค่ใส่น้ำอุ่นๆอย่างเงี้ย มันก็ละลายแล้วค่ะ โอเค ประมาณนี้ ขอเร่งไฟหน่อย น่าจะได้แล้ว น้ำเริ่มร้อนแล้วมีควันขึ้นแล้วนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไป คนให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำเดือดนะคะ เราค่อยเอาลง เพราะว่าถ้าน้ำไม่เดือดใช่ปะแค่ร้อนอะตัวผงวุ้นเนี่ยมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ เนื้อขนมของเราเนี่ยอาจจะไม่แข็ง จะต่างกับตัวเจลาติน ถ้าหากใครรู้สึกว่าสีของตัวชาเขียวของเราเนี่ยไม่สวย มันอาจจะดำเกินไป หรือว่าอาจจะเขียวแบบไม่ได้อย่างที่เราชอบเงี้ย ใส่สีเขียวผสมอาหารเพิ่มไปหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ต้องดูยี่ห้อของแต่ละคนนะคะว่าเวลาเอามาใช้เนี่ยมันสีเป็นยังไง แล้วแต่ความชอบ ถ้าใครชอบแบบสีธรรมชาติที่เขาให้มาอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวต้มให้เดือดก่อนละกันละกันค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้ตัวน้ำวุ้นของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แค่ปิดเตานะคะ เอาแค่พอมันเดือดๆก็พอ ปิดเตา เราค่อยมาใส่ ผงเจลาตินแค่นี้ คนให้ละลายแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราพักให้เย็นสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยไปเทลงพิมพ์นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้ตัว วุ้นของเราก็เริ่มเย็นลงแล้วนะคะ ทีนี้นันก็เตรียมพิมพ์ไว้นะคะ ถ้าที่บ้านใครมีเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมเนี้ยใช้ได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นพิมพ์วงกลมก็ได้อย่างที่มีนะคะ เป็นพิมพ์ใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย อันนี้เดี๋ยวนันจะใส่พิมพ์แบบนี้แล้วก็มาตัดทีหลังกันนะคะ เราก็แค่ อันนี้แนนปูพลาสติกแรปไว้หน่อยนะคะ เผื่อ มันไม่หลุดจากพิมพ์อย่างเงี้ย ถ้าเราปูไปมันจะได้แบบหลุดง่ายๆหน่อย มันอาจจะไม่เข้ามุมเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเอาออกมา เราค่อยมาตัดอีกทีก็ได้ค่ะ นี่น่าจะได้ หนึ่งพิมพ์ มันจะมีเศษตะกอนอยู่ข้างใต้นะคะ กรองก่อนก็ได้ หรือว่าเทลงไปเลย เดี๋ยวตอนสุดท้ายอ่ะเราค่อยมาตัดออกก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปนอนก้นอยู่แล้วใช่ไหม แค่นั้นเอง ดึงให้มัน หน่อย ถ้าหากว่ามีฟองนะคะ แนะนำให้ตักฟองออกด้วยค่ะ เดี๋ยวมันไม่สวย เดี๋ยวหน้ามันจะไม่เรียบเนียนนะคะ แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะนำไปแช่ตู้เย็นให้เซตแข็งตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนเสิร์ฟกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ตัววุ้นชาเขียวของเราก็เซตได้ที่แล้วนะคะ อันนี้แนนเอาออกมาจากพิมพ์แล้ว ก็แค่ยกออกมาแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาตัดกันนะคะ ให้มันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ตัดขอบทิ้ง อันนี้ชิ้นแล้วแต่ขนาดที่ชอบเลยนะคะ ตามใจเลย ตัดที่ครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่าเสิร์ฟแค่ถ้วยแค่นี้เอง ตัดขอบทิ้งไปเลย มันไม่สวย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ มันไม่เหมือนกับวุ้นแบบวุ้นบ้านเราใช่ป่ะที่เอ้ยไม่ใช่นั้นไม่ได้ใส่ผงวุ้นอย่างเดียวมันจะแบบจะยังนุ่มๆอยู่แล้วก็ยังคงเซตตัวแข็งแบบนี้ด้วยเพราะว่าแนนใส่ตัวผงเจลาตินเพิ่มลงไปแต่ถ้าเราใช้เป็นวุ้นอย่างเดียวใช่ป่ะมันจะไม่แบบไม่เป็นอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยนุ่มจะออกเด้งๆแข็งๆซะมากกว่า แต่ถ้าเราเพิ่มเจลาตินลงไปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะนุ่มๆเด้งๆ โอเคทีนี้เราก็จัดใส่จานนะคะ ขอใช้มือเลยละกันมันจะได้ หยิบได้ง่ายๆ แค่นี้ วางเรียงลงไปทานคู่กับถั่วแดงหรือว่า ไอติมชาเขียวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะตามชอบเลย ก็จะเป็นไอติมรสวานิลาก็ได้ค่ะ แค่เรียง แล้วก็ตอนทานก็ทานคู่กันหรือว่าจะทานใส่กับน้ำเชื่อมแล้วก็ใส่ถั่วแดงอันนี้ก็ได้แล้วนะคะ หั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่นิดนึงให้มันแบบมี ได้ เนื้อเน้นๆ โอเคประมาณนี้ก็พอค่ะ นี่นะคะเราก็แค่มาจัดเรียงใส่จานเออใส่ถ้วย และทีนี้ก็เป็นตัวถั่วแดงค่ะ ถั่วแดงกวนสามารถหาซื้อได้เป็นแบบกระป๋องหรือว่าจะกวนเองก็ได้นะคะในเว็บไซต์ของเออในเว็บ Food Travel ของเราก็มีวิธี ขั้นตอนในการทำอยู่ค่ะ นี่เลยแค่นี้แล้วก็ทานคู่กับไอศครีมก็ได้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูวุ้นชาเขียวของเรานะคะก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้หน้าตาน่าทานแบบนี้ถ้าใครอยากลองทำนะคะสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ food travel dot t v จะมีวัตถุดิบขั้นตอนวิธีการทำแบบละเอียดเลยค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ